ดูสิครับ โอ้โห ยอดผักหวานไม่ธรรมดา ร่วงเนี่ย อุ้ย กำลังแตก โดนฝนกำลังแตก เอาไปเพาะต่อได้เลย เนี่ย อันนี้ได้ เนี่ย นี่นะครับ เหลืองนี่ได้แล้ว นี่นะครับ อันนี้ลูกผักหวาน เราก็จะปลูกไว้ด้วยนะครับ เอาใกล้ๆ กันนี่เนาะ
แม่น ไม่สูงหรอก
บ่ เออ เผื่อมันจะได้มีร่องน้ำเหรอ
บ่ต้องขุด บ่ต้องใส่หลาย เพราะว่ามันสิเน่า
สวัสดีครับทุกคนครับผม วันนี้เรามากันที่ภูเขานะครับ เราจะมาส่องดูว่าที่บนภูเขาเนี่ยเริ่มมีเห็ดเกิดขึ้นหรือยังนะครับ แล้วก็เราจะไปดูเมล็ดผักหวานที่เราเห็นเมื่อคลิปก่อนๆ นี้นะครับ ว่าเขาเริ่มแก่หรือยังนะครับ แล้วก็ก่อนที่ฝนจะตกเยอะกว่านี้ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นไม้เขาจะโตขึ้นนะครับผม แล้วก็แมลงมันจะเยอะนะครับ ก่อนที่แมลงก็จะไปกินเม็ดผักหวานของเราก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนนะครับ ทุกคน เราขึ้นมาเจอผักหวานต้นแรกนะครับ ยอดอย่างสวยอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาได้น้ำนะครับ คิดว่าเขาน่าจะได้น้ำนะครับ ยอดเขาก็เลยสวย นี่นะครับ ยอดผักหวาน
โอ้
สวยๆ เลย สวยมาก สวยมาก แล้วก็เห็ดจมูกหมู ดอกใหญ่มาก ป่ะ เราเก็บผักหวานกันครับ
เก็บอีกก็ได้อยู่ เพราะมันมีน้อยๆ มีน้อย
ทุกคนครับ อันนี้เห็ดจมูกหมูนะครับผม ดอกใหญ่มากเลยนะครับผม เกือบเท่ากำปั้นผมเลยนะครับ ดูสิ เห็ดจมูกหมูนี่ทานได้นะครับ อร่อยนะครับ รสชาติจะเหมือนเห็ดหูหนู ถ้าใครชอบกินเห็ดหูหนูก็เห็ดจมูกหมูนี่คือเข้าทางเลยนะครับผม ทุกคน เรามาถึงต้นผักหวานต้นนี้ โห ยอดอย่างสวยนะครับ สวยมาก ดูสิ ยอดสวยแล้วยอดอวบมากเลยทุกคนดูสิ เรามาเก็บกันนะครับ ยอดงามมากเลยเนาะ งามที่สุดเท่าที่เคยเก็บมาป่านี้เลยเนี่ย
ของปลูกเอง
ดูสิครับ โอ้โห ยอดผักหวานไม่ธรรมดา นี่นะครับ ทุกคน เห็ดชนิดนี้เขาก็จะมีความหน้าตาคล้ายกับเห็ดขอนขาว หรือว่าเห็ดกระด้างนะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะครับผม อันนี้เป็นเห็ดพิษที่กินไม่ได้นะครับ อย่ากินเด็ดขาดนะทุกคน สังเกตได้จากลักษณะของเขาก็จะเหมือนแบบออกเป็นขนๆนะครับผม ประมาณนี้เนาะ อย่ากินนะ อันตรายครับ นี่ครับ ในรอบนี้นะครับ ผักหวานป่าผิดคาดมากเลยครับทุกคน เราคิดว่าเมื่อฝนตกแล้วแมลงจะออกมากินก่อนเรานะครับ ที่ไหนได้นะครับผม ยอดอย่างสวยแล้วก็อวบนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับ สวยกว่าทุกๆครั้งที่เก็บเลยนะครับผม ผักหวานดูต้นนี้ครับทุกคน
น้อยอยู่ด้วยล่ะ เขาก็เอาแต่อัน โอ้ แบบเป็นแมง เป็นแมงก็มี
เหมือนปลูกไว้เองเลยอ่ะ
เป็นแมงแบบแมงกินก็มี
ถ้ามาช้าก็คือ ก็จะเสร็จแมงกินนะครับ
เนี่ย เห็นไหม บางยอดก็มี
อันไหนมีแมงกินเราก็ไม่เอา ปล่อยให้เขากินไปเลยนะครับ
มันเป็นยอด
นี่นะครับผม ในระหว่างทางที่เราเดินไปป่าเห็ดนะทุกคน ก็จะมีชะอมป่านะ นี่ชะอมป่ากำลังขึ้นนะครับผม
เขาเรียกว่าสะอ่อน อ่อน
เออ อีกสัก 3-4 วันก็น่าจะแบบยาวมากเลยอ่ะ
อ่อนซอน
ป๊าด ไปแต่อ่อนซอน ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายของเมล็ดผักหวานแล้วนะครับ เดี๋ยว โอ๊ย แสงอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าฝนตกนะครับผม เนี่ยครับผม ผักหวาน
อันนี้กำลังปงหน่อนี่
เออ เอาเลย เก็บเลยไอเดน เนี่ย มันร่วงก็มีนะทุกคนเนี่ย เขาร่วงเนี่ย อุ้ย กำลังแตก โดนฝนกำลังแตก เอาไปเพาะต่อได้เลย เนี่ย อันนี้ก็ได้
กิน ใช่ไม่มี
เนี่ย
อันนี้
นี่นะครับ เหลืองๆนี่ได้แล้ว
เหลืองๆก็ได้เยอะ
เนี่ย อันนี้รากงอกแล้วทุกคนดูสิ
มันแก่
ได้ละ แก่ละ ไอเดนได้เบิดแล้วล่ะ อ่ะ
ใส่นี่ วาง
เอาไปเพาะเรา นี่ อันนี้ นี่ อันนี้ด้วย ครับ นี่ครับ
อุ๊ย โอเค ก็สิไว้หน่อย ไว้มันธรรมชาติมันหน่อยๆ
นี่นะครับ อันนี้ลูกผักหวาน
แต่มันแก่แล้วอะ
เราปลูกไว้ด้วยนะครับทุกคน ไม่ใช่เราจะเอาไปหมดนะ เราก็ปลูกไว้เป็นระยะระยะอยู่นะครับ เอาฝังดินไว้นะครับ เผื่อเขาจะงอกเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปเอาอีกต้นหนึ่งครับ มีอยู่สามสี่ลูก นี่นะครับ โอ้ ลูกใหญ่ เดี๋ยวนะ นี่ มันน่าจะได้ยังเนี่ย ไป ไป
เอ๊ะ มันแบบไงเลย
โอเค อันนั้นเอาไว้เนาะ เราก็จะปลูกไว้ด้วยนะครับ เอาใกล้ๆ กันนี่เนาะ
แม่น หรือหินบ่ เอาไว้หินจังซี่บ่
บ่ เออ เผื่อมันจะได้มีร่องน้ำเหรอ
แม่น บ่ต้องขุด บ่ต้องใส่หลาย เพราะว่ามันสิเน่า เพราะว่ามันดันขึ้นบ่ได้ มันต้องอยู่เทิงๆ เหมือนเขาปลูก
แล้วก็เอาใบไม้กลบไว้บ่
เออ
เพื่อไม่ให้หนูไม่ให้แมลงมันมากัดเอาไหม
แม่น โอ้ บ่ได้แต่คอมัน มันสิเน่าหรือเปล่า
ไป
บ่รู้
โอเคครับทุกคน นี่ผลงานวันนี้นะครับผม ผักหวานสวยมากนะครับ ผักหวานยอดสวยมากๆ เลยนะครับผม แล้วก็เราตั้งใจที่จะไปหาเห็ดป่า แต่ว่าเห็ดป่าไม่มีนะครับ สงสัยยังไม่ออก น่าจะรออีกสักระยะหนึ่งนะครับผม เราก็ได้ผักหวานแล้วก็เม็ดผักหวานเอาไปปลูกนะครับผม นี่ หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้นะครับผม ฝากกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ